G AHA
สวัสดีค่ะพบกับเจี๊ยบวิรดาสุทธิชื่นนะคะ ในรายการ G AHA ค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์เวลาดีๆ แบบนี้นะคะ ในช่อง MVTV Variety ค่ะ ซึ่งจะบอกเรื่องราวนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ รวมถึงอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ แขกรับเชิญของเจี๊ยบในวันนี้นะคะ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเรื่องของการดูฮวงจุ้ยค่ะ และฮวงจุ้ยนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของสุขภาพต้องติดตามชมกันค่ะ
ช่วง G Variety สนับสนุนโดย Slim Mex Cereal and D Fiber Detox เพื่อคืนสมดุลอีกครั้ง Slim Mex Coffee ทางเลือกใหม่ใส่ใจคุณจากนูตรา โสมจีนซานชีสกัดชนิดน้ำ พลังบริสุทธิ์เลือดบริสุทธิ์
มาถึงช่วง G Variety ของเรานะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้ฉายาว่าเป็นซินแสไฮเทคค่ะ จะไฮเทคยังไงต้องติดตามชมกับแขกรับเชิญของเราค่ะ นั่นคืออาจารย์มาศเคหะธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห อาจารย์คะซินแสไฮเทคนี่ชื่อเก๋มากเลยค่ะ มันได้มายังไงคะ
อ๋อคืออย่างนี้นะครับ คือปกติแล้วสินแสฮวงจุ้ยทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะใช้หล่อแกก็คือเป็นเข็มทิศโบราณนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ดูแผนภูมิพลังงานต่างๆตรงนี้ว่าทิศไหนเป็นพลังชนิดไหน
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องมีสูตรคำนวณนับนิ้วเคยเห็นใช่ไหมครับ
ใช้นิ้วใช่ใช้นิ้วค่ะ
นะ ส่วนผมเนี่ยด้วยความที่เราเรียนหนังสือได้ค่อนข้างดีผมเรียนหนังสือได้ที่หนึ่งประเทศไทยเค้ยได้รางวัลโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพ
โอ อืมเก่ง
นะ ก็เลยมาคิดค้นเอาสูตรโบราณทั้งหลายเนี่ยมาใส่ในคอมพิวเตอร์
อ๋อ
นะครับ เวลาดูฮวงจุ้ยเนี่ยนะครับก็คือเอาคอมพิวเตอร์เนี่ยมาดู
ไม่ต้องนับนิ้วแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับ
<laughs> แล้วนี่คือโปรแกรมเนี่ยคุณหมอหาเองหรือยังไงคะ
ครับก็คือด้วยความที่เรามีความเข้าใจในหลายเรื่องคือเก่งทั้งทางด้านวิชาการสมัยใหม่แล้วก็ทางด้านภูมิปัญญาโบราณด้วยเลยเอามาผสมกัน
ค่ะ อืม เอามามิกกัน
ครับ
สอบถามเล็กน้อยนะคะ ว่าจบทางด้านวิศวะอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ผมเคยได้ที่หนึ่งประเทศไทยหลายด้านฮะ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
นะก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบริหารนะ
อืม
แล้วก็เคยได้รางวัลโลกพระเทพของ ทางด้านประกวดแผนการตลาด
โอ้โห
นะ รวมทั้งเคยได้ที่หนึ่งทางด้าน วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
โอ้โห
เคยวาดรูปส่งประกวดได้ที่หนึ่งเยอรมันฮะ
วาดรูปด้วย โอ้โห นี่คือถนัดทุกอย่างเลย เก่งทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ ก็เลยมา mix เป็นนี่เลยซินแสไฮเทคของเรานะคะเจี๊ยบเองจะก็อยากจะมีความรู้เล็กน้อยนะคะ ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วคืออะไรอะคะ นิยามของมันนี่คืออะไรคะ
ครับก็คำว่าฮวงเนี่ยนะครับแปลว่าลมนะ
ลม
จุ้ยเนี่ยแปลว่าน้ำ
ค่ะ
ไอ้โลกเราทั้งใบเนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่2อย่างที่มันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาคือ 1อากาศถูกไหมฮะเวลาอากาศเคลื่อนตัวเราก็เรียกว่าลม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของเหลวหรือของไหลคือน้ำเนี่ยไหลไปไหลมานะครับ นะเวลาที่มันเกิดการไหลเนี่ยนะครับมันจะมีการนำพลังงานมาด้วย
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้จักการจัดวางฮวงจุ้ยได้ดูได้ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะมันสามารถช่วยอะไรในชีวิตของเราได้คะ
คืออย่างนี้ฮะชีวิตของคนเนี่ยนะในปรัชญาวิชาก็เชื่อว่าเราจะรวยหรือจะจนจะดีหรือจะร้ายนะสุขภาพดีไม่ดีทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับปัจจัย3อย่าง
ค่ะ ค่ะ
1เราเรียกชะตามนุษย์ก็คือความรู้ความสามารถของคนนะการกระทำของตัวเราเองครับนะถ้าดูแลตัวเองเป็นขยันขันแข็งชีวิตก็มีแนวโน้มจะไปได้ดีนะถ้าไม่มีตัวนี้จบข่าว
อืมค่ะ
นะครับ นะแต่ว่ามีตัวนี้ยังไม่รับประกันว่าจะดีแน่นะ ตัวที่2เราเรียกชะตาฟ้าชะตาฟ้าก็คือดวงฮะ
ค่ะ อืม
วันเดือนปีเกิดตอนนั้นเนี่ยเราชาร์จพลังฟ้าอะไรเข้าไปในตัวนะที่สินแสเขานับคำนวณก็คือคำนวณว่าตอนเกิดเนี่ยเราชาร์จพลังไหนเข้าไปแล้วตอนนี้มันเป็นพลังอะไรล่ะถ้าข้างนอกกับข้างในมันสัมพันธ์กันดีมันจูนกันถูกเนี่ยเหมือนกับวิทยุเปิดถูกช่องนะครับรับคลื่นสัญญาณที่ถูกต้องเข้ามาเนี่ยนะมันก็จะสามารถที่จะส่งเสียงหรือว่า
ค่ะ อืม
ฉายภาพอะไรต่างๆนะฮะได้เห็นชัดนี่คือดวงดี
ค่ะ
นะแต่ถ้าช่วงไหนพลังฟ้ากับพลังตัวไม่สัมพันธ์กันนะเหมือนกับเปิดช่องไม่เจออย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสัญญาณซ่าๆคือเรียกว่าจังหวะดวงไม่ดีทำอะไรก็ผิดจังหวะผิดโอกาสไปหมดฮะส่วนสุดท้ายเราเรียกชะตาดิน
ค่ะ
นะก็คือสนามพลังงานสิ่งแวดล้อมนะครับที่อยู่รอบๆตัวเรามันมีผลกับเรายังไงเราเรียกว่าห่วงจุ้ย
ค่ะ
นะถ้ารับทั้งห่วงรับทั้งจุ้ยคือทั้งลมทั้งน้ำ
อืม
ในจังหวะในองศาทิศทางที่ดีอย่างเหมาะสมทุกอย่างเนี่ยเข้าไปอยู่แล้วรู้สึกเย็นรู้สึกสงบ่นะครับชาร์จพลังเข้าไปในสมองคิดอะไรทำอะไรถูกจังหวะถูกโอกาสก็ชีวิตก็ดีขึ้น
สดชื น ค่ะแล้วก็คุณหมอเองนะคะมีประสบการณ์เยอะแยะมากเลยแล้วก็ถือได้ว่าเป็นแบบว่า เป็นห่วงเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญอย่างสูงแล้วและที่เขาบอกอีกอย่างหนึงคือว่ามีผลงานระดับโลกเลยยังไงอะคะ
ครับก็คือผมเนี่ยเคยได้ไปดูฮวงจุ้ยให้กับฝรั่ง นะที่ตึกเวิลด์เทรดก่อนมันถล่ม
อืม <laughs>
นะฝรั่งคนนี้เนี่ยภรรยาก็เป็นคนไทยเดิมทีเมื่อสัก10
ค่ะ
กว่าปีก่อนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยนะครับเขาเชิญผมให้ไปดูฮวงจุ้ยนะที่บ้านของเขาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะไปรับงานจากบริษัทประกันแห่งหนึ่งนะครับจนเจริญรุ่งเรืองนะ
อืม
ธุรกิจเป็นร้อยๆล้านขึ้นมานะครับเขาก็เลย ได้รับการแนะนำจากบริษัทประกันเนี่ยให้ไปดูระบบคอมพิวเตอร์ให้สำนักงานใหญ่ที่อเมริกาฮะปรากฏว่าดันไปอยู่ตึกเวิลด์เทรด นะ แล้วพอเขาเชิญผมไปดูเนี่ยนะผมไปวัดองศาทิศทางอ้าวดูท่าทางตึกนี้เนี่ยพลังร้ายรุนแรงเพราะตึกนี้จะเป็นรูปสูงสูงนะ100 กว่าชั้นแล้วหันมุมแหลมทิ่มทำลายกัน
อ๋อ
นะครับ พอดีพลังไม่ดีมันเข้าช่องนั้นพอดีในปีนั้นที่ไปคือถ้าไม่ได้ไปปีนั้นก็คงไม่ทราบผมบอกว่าตึกนี้เนี่ยสงสัยจะอยู่ไม่ได้นะปกติผมไม่เคยแนะนำใครให้ย้ายเลยนะคุณจะเป็นรายแรกนะ <laughs> เขาก็คิดหนักแต่ด้วยความที่เมื่อก่อนเนี่ยตอนมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆเนี่ยนะเขาก็มาแต่ตัวนะแต่หลังจากที่เราไปจัดฮวงจุ้ยให้แล้วธุรกิจเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเยอะเขาก็เลยยอมเชื่อตัดสินใจอยู่ 3-4 เดือนฮะสุดท้ายย้ายก่อนตึกถล่มสัก
<laughs> โชคดีมากโชคดีมาก
2 เดือน ครับ นะตอนนั้นไทยรัฐก็เคยมาลงสัมภาษณ์ผมื
อ ม
นะครับในช่วงตรงนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนิตยสารไทม์ซึ่งเป็นนิตยสารระดับโลกนะลงฉบับเดียวกับท่านอันกอร์นะครับ
ช่วงหน้าของเรานะคะคนที่รักสุขภาพแล้วก็รักชีวิตเนี่ยจะต้องติดตามนะคะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยสามารถดูแลเรื่องของสุขภาพหรือดูแลเรื่องของชีวิตยังไงบ้างต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
G AHA
Slim Mex Coffee ทางเลือกใหม่ใส่ใจคุณจากนูตรา
คุณรู้ไหมคะว่าการดำรงชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันนี้ เราต้องเผชิญกับสารพิษต่างๆ จากมลภาวะรอบตัว สภาพอากาศ อารมณ์ หรือว่าอาหารต่างก็เป็นปัจจัยก่อให้เกิดท็อกซิน หรืออนุมูลอิสระ จนเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคมะเร็ง โรคระบบทางเดินอาหาร ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องทำการดีท็อกซ์สารพิษให้ออกจากร่างกายค่ะ สลิมเมกขอแนะนำสลิมเมก Cereal and Fiber ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจากธรรมชาติ และเป็นสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของอาหารชีวจิต ช่วยในเรื่องการดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย เน้นการดูแลรูปร่าง และสุขภาพที่ดีของคนรุ่นใหม่ค่ะ ด้วยคุณค่าของมอลต์และสารสกัดที่รวมอยู่ใน Slim Mex Cereal and D Fiber ถ้วยนี้ ดีท็อกซ์เพื่อคืนสมดุลอีกครั้ง
ในปี 53 นี้ทิศทางไหนที่จะช่วยให้เจริญรุ่งเรืองนะครับถ้าสนใจหาซื้อได้นะครับหนังสือฮวงจุ้ยรับโชคปี 53 แล้วก็หนังสือฤกษ์มงคลฟ้าคนดินประสานเป็นหนึ่งซึ่งทางอาจารย์มาศเนี่ยได้ออกแบบเป็นพิเศษนะครับให้รู้ว่าวันไหนดีกับใครดีเมื่อไหร่แล้วจะกระตุ้นยังไงให้ได้รับโชคนะครับถ้าสนใจโทรมาที่ 089 014 6888
G AHA ช่วง G5 สนับสนุนโดย กาแฟโอไวท์กาแฟสำเร็จรูปผสมคอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและทับทิม ที่สุดแห่งบรรณาการสำหรับคุณ แป้งสมผสมใยไหมสกัดโนโตะซิลจากคุณค่าสู่ความเรียบเนียน กาแฟผสมสมจีนซานชีสกัด รสชาติกลมกล่อมเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมที่ลงตัว
กลับเข้าสู่รายการ GR5 ค่ะ กับช่วง G5 ค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะมาเจาะลึกเรื่องของฮวงจุ้ยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ อาจารย์หมอเนี่ยได้บอกว่าเรื่องของฮวงจุ้ยกับเรื่องของชีวิตไปแล้ว แต่มันเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของสุขภาพบ้างคะ
ครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพลังงานมันมีผลกับชีวิตเราทุกด้านฮะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าบ้านเรารับพลังงานที่ดีเข้ามาสะสมเนี่ยนะ ก็จะทำให้การทำงานของเม็ดเลือดต่างๆเนี่ยเรียงตัวเป็นระเบียบนะทำให้สุขภาพส่งผลที่ดีได้ด้วยนะเพราะบ้านเนี่ยเป็นเหมือนกับกล่องเป็นแท่นชาร์จนะถ้าชาร์จพลังดีเข้าไปในตัวกลไกพลังงานในตัวเนี่ยก็จะทำงานไหลลื่น
ค่ะ ค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เสริมอาหารทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยและที่สำคัญทำให้ระบบเลือดดีด้วยถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีไหมคะ
เรื่องนั้นคงไม่ได้เป็นเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยโดยตรงแต่ว่าเป็นเรื่องของการหาทางนำพลังงานจากพืชที่มันดูดซับพลังที่ดีเนี่ยนะครับมาเติมเข้าไปในตัวเราฮะ
ค่ะ อืม
นะซึ่งในวิชาของภูมิปัญญาจีนโบราณเนี่ยนะอย่างเช่นโสมเนี่ยนะครับเราจะมองว่าเป็นตัวที่ดูดซับพลังหยางจากท้องฟ้า
ค่ะ
สังเกตไหมเราจะพบโสมในเฉพาะพื้นที่ที่หนาวจัดๆนะ
อืม
พืชชนิดไหนที่อยู่ในอากาศเย็นได้แล้วสามารถดูดพลังฟ้ามาสะสมในตัวมันได้นะครับแปลว่าพลังมันเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างมีความพิเศษ
ค่ะ
นะครับนะถ้าสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาที่เราไปเจอโสมคุณภาพดีๆนะครับนะต้นหนึ่งหลายสิบปีเนี่ยนะกินลงไปเนี่ยอากาศหนาวๆถอดเสื้อเดินนี่ไม่หนาว
อ๋อจริงเหรอคะโอ้โห
ครับ โสมถึงได้แพงมากไงครับ
แต่ว่าถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีส่วนผสมของโสมและราคาไม่แพงเนี่ยน่าสนใจนะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะ
<laughs> ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วเรื่องของฮวงจุ้ยกับชีวิตแล้วก็เรื่องของสุขภาพกันต่อนะคะว่าเราต้องอาศัยปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ชีวิตของเราดีสุขภาพเราก็ดีไปด้วยอะคะ
ครับคือเริ่มแรกเวลาที่เราดูฮวงจุ้ยเนี่ยเราจะดูว่าบ้านของเราเนี่ยมีความสมดุลดีหรือเปล่านะครับสมัยก่อนทำไมเขาถึงได้บอกว่าบ้านเนี่ยต้องเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมดีดีสุดเพราะเวลาที่เราจะออกแบบผลิตภัณฑ์ลองนึกง่ายๆนะครับอยากจะออกแบบผลิตภัณฑ์ใส่ของสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
รูปทรงกล่องแบบไหนล่ะที่จะบรรจุสินค้าได้เยอะที่สุดก็คือรูปทรงสี่เหลี่ยมถูกไหมครับบ้านก็เช่นเดียวกันเรามองว่าบ้านเนี่ยเป็นกล่อง
อ๋อ ค่ะ
เก็บพลัง นะถ้าสมมุติว่ากล่องมันมีความเว้าแหว่งคือบ้านมันมุมไหนแหว่งไปเนี่ยก็ทำให้การประจุพลังในทิศนั้นเนี่ยไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร
อืม
อย่างเช่นสมมุตินะครับทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ
ค่ะ
ถ้าตกเฉียงเหนือของบ้านมันแหว่งไปเนี่ยนะ พลังตรงนั้นก็จะไปมีผลกระทบ ต่อคนที่เป็นพ่อหรือเป็นผู้ชายที่เป็นสูงวัยนะครับในบ้านทิศถัดมาก็ตะวันตกเฉียงใต้
อ๋อ ตะวันตกเฉียงใต้
นี่ก็จะเกี่ยวกับคุณแม่ นะครับ
อ๋อค่ะ
นะถ้าบ้านไหนมีคุณแม่ที่สูงอายุอยู่เนี่ยนะก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยสุขภาพไม่ดีฮะนะโดยเฉพาะจะเจ็บป่วยเกี่ยวกับพวกระบบย่อยอาหารเนี่ยจะเป็นมากนะครับในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะทำยังไงให้คนเนี่ยไปอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับเพื่อให้พลังดีเนี่ยเข้าไปกระตุ้นให้เซลล์ในร่างกายให้เม็ดเลือดของเราเนี่ยช่วยส่งเอาสารพิษที่เราเผลอกินเข้าไปเนี่ยไปกำจัดทิ้งที่ตับที่ไตนะครับ
อืม
นะโดยเฉพาะทิศที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือทิศตะวันออก
ค่ะ ทิศตะวันออก
ตะวันออกเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องตับ นะฮะ
ค่ะ
นะถ้า ทิศตะวันออกของบ้านมีมุมเว้ามุมแหว่งหรือมีต้นไม้เหี่ยวๆนะครับหรือมีขยะเยอะ นะ
อืม
มีสิ่งสกปรกอยู่ทางทิศตะวันออกเนี่ยคนในบ้านจะมีปัญหาเรื่องตับ นะถ้าตับไม่แข็งแรงกำจัดของเสียกำจัดสารพิษไม่ดีเนี่ยจะเจ็บป่วยได้ง่ายครับ
ถือว่าครอบคลุมหมดเลยนะคะเรื่องของฮวงจุ้ยในหลายๆคนคงคิดแต่เรื่องของธุรกิจการเงินโชคลาภอย่างเดียวแต่จริงๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมที่ลืมเรื่องของฮวงจุ้ยการดูแลบ้านภายในบ้านเนาะหลายๆคนก็โอ้โหบ้านรกมากเลยคุณหมอ <laughs> อยากย้ายขึ้นแต่ว่าช่วงหน้านะคะวันนี้เราจะขอให้อาจารย์มาศค่ะพาไปดูฮวงจุ้ยของบริษัท G Platinum Network นะคะว่าเรามีการจัดสถานที่ตรงกับฮวงจุ้ยหรือไม่นะคะหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะสามารถที่จะจัดฮวงจุ้ยให้ตรงกับบริษัทของเราได้ค่ะงั้นติดตามชมในช่วงหน้ากับ G AHA ค่ะ
จี้อาฮ่า ผู้หญิงกับความสวยขาวใส ยังไงก็คู่ควร ท้าทาย เร่าร้อน อวดหุ่นเพรียวได้อย่างมาดมั่นกับทุกอิริยาบถ ทุกอย่างลงตัวที่ถ้วยโปรดถ้วยเดิม สร้างสรรค์รสชาติที่กลมกล่อม นุ่มนวลหอมกลิ่นอโรมา อุดมด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ พร้อมมอบความชุ่มชื่นสดใสให้กับผิวพรรณและรูปร่างสวยงาม คุณจะเพลิดเพลิน